หมอ
หมอดูตาบอด
ตาบอด
หมอดูตาบอด
อืมจำได้
บาบาวันก้ากันได้ไหมฮะ
บาบาวันก้า
จำได้จำได้อืม
บาบาวันก้าทุกวันนี้ไม่ได้มีชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้วนะฮะ
ครับ
เขาจากไปนานมากๆแล้ว
อืม
อืม
เรื่องราวของเขาคล้ายๆกับนอสตราดามุส
ครับ
อืม
คือเอาง่ายๆนอสตราดามุสเนี่ยแห่งบอลคาน
บอลคาน
นะฮะแต่หมอดูชาวบังกาเรียคนนี้ ก็คือเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ปี 2539 พวกเราเกิดกันแล้วล่ะ
อืม
เกือบ
อืม
30 ปีที่แล้วเราเกิดกันแล้ว
ถูก
อืม
แต่ปรากฏว่าเขาอะ ทำนายโชคชะตาของโลกใบนี้เอาไว้
แล้วก็ตรงหลายเรื่องนะ
เนื่องจากว่าทำไมถึงต้องออกเรื่องเขามาพูด ประเทศไทยเราจะไม่เจอหน้าหนาวแล้ว
อ่า
อืมใช่
ดาด้าวันนั้นเจอพูดกับฉันบอกว่า
ใช่ เกาหลีร้อน
เกาหลี 28 อาทิตย์
เกาหลีร้อน
อืม
หน้าเกาหลีอากาศติดลบแล้วนะคะ
เนี่ยมันแปลกจริงๆ
เฮ้ย สวิงอย่างนั้นเลยเหรอ
ถูก
สวิงตอนบะ <clears throat> อาทิตย์ก่อน2 อาทิตย์ก่อนอ่ะก็20 17 18เพราะว่าช่วงนี้มันต้องหน้าหนาวแล้ว
อ่า
อยู่ดีอาทิตย์ที่แล้วอยู่ดีพุ่งขึ้นมาแบบ
28
กลางคืน21กลางวัน28
โอ้โห
เขาก็ใส่เสื้อผ้าเสื้อยืดกันธรรมดา
โอ
ถูก้แต่ตอนนี้อยู่ที่กลับมาหนาว
เออ ใช่เพราะมันคือหน้าหนาว
อากาศมันแปรปรวนจัดเลยเนาะ
แล้วก็สวิงแล้ว
อืม
เออ
อาทิตย์หน้าเกาหลีอากาศจะติดลบแล้ว
อืม
ลงมาอีก
ลงอีก
ลงอีก
โอ้โห
อืมซึ่งตามหลักมันควรจะต้อง
มันผิด
ควรจะลง
ติดลบแล้ว
ปกติมันจะลง
ตั้งนานแล้ว
เออ
ค่อยเรื่อยๆใช่ไหม
ท่านผู้
ใช่
ไต่ระดับลง
ชมครับ จะเล่าให้ฟังอย่างนี้ หมอดูตาบอดหรือบาบาวันก้าเนี่ย เขาได้เสียชีวิตไปตั้งแต่ปี39ถูกต้องไหมฮะแต่เขาก่อนไปเนี่ยเขาได้เขียน
ครับ
ชะตาของโลกใบนี้เอาไว้
อืม
อืม
หรือขอคล้ายว่าคำทำนายชะตาของโลกใบนี้เอาไว้ ซึ่งมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงตามคำทำนายทำให้ทั้งโลกเนี่ย เอาคำทำนายเขามาดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง
อืม
ค่ะ
มีหลายคำทำนายนะที่คลุมเครือและก็ยังไม่เกิดซึ่งเรื่องที่เขาเคยทำนายแม่นก็คือในปี 2004 บาบาวันก้าทำนายว่า จะมีคลื่นสูงซัดหาดกลืนกินคน
อืม
ปรากฏว่าตอนนั้นปี 2547ฮะ
ครับ
อืม
สึนามิไง
ย้อนกลับไป
อืม
ได้เกิดว่าคลื่นสึนามิเนี่ยถล่มชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก
ค่ะ
มีผู้เสียชีวิตแล้วหายสาบสูญนับแสนคนนะ
อืมอันนี้คือแม่นเลย
อืม ใช่
อันนี้ทำนายไว้แม่น
อืม
และคำทำนายของเขาที่โด่งดังที่สุดก็คือคำทำนายในปี 2001 จะมีนกเหล็ก2ตัวโจมตีชาวอเมริกัน
อืม ครับ
ซึ่งปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์
ในวันวัน
ในวัน
ใช่
911 จำได้ไหมฮะ
เราจำได้ไหมที่พุ่งชนตึก
จำได้
ถูกวันที่9วันที่11เดือน
เออ
ครับ
9ถูกต้องไหมหรือ9เดือน11จำไม่ได้ละ
9 เดือน 11 นะ
911 9 เดือน
นายวันวันน่ะ 9เดือน 11
11 ถูกต้องไหม 9เดือน 11ปรากฏว่า
อืม
ก็คือเดือน9สิถ้า
เอ้ยเดือน
11
11เดือน
9ป่ะ
กันยา
9ถูกต้อง
11
11
ฉันพูดถูกแล้ว
กันยาถูกแล้วถูกแล้ว
กันยา
ถูก 11กันยา
11 กันยา
ซึ่งเครื่องบินเนี่ยลำเรียกว่า2ลำเนี่ยพุ่งเข้าใส่ตึก
อืม
World Trade
ค่ะ
อืม
ซึ่งตอนนั้นตึก World Trade เนี่ยถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของที่นิวยอร์กเลย
ถูกต้อง
ใช่
ขณะเดียวกัน เขาได้ทำนายไว้นะฮะว่าประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยคนที่44จะเป็นลูกครึ่ง จะเป็นลูกครึ่งแอฟริกัน
อเมริกัน
อเมริกัน แล้วก็จะได้เป็นประธานาธิบดีคนสุดท้ายซึ่งอเมริกาจะได้ประธานาธิบดีบารักโอบามาแต่ก็ไม่ใช่
คน
คน
คนสุดท้าย
สุดท้าย
สุดท้าย
อืม
ซึ่งอาจจะคาดเคลื่อนไปตรง
ก็
แต่
คนสุดท้าย
ตรงครึ่ง
ก็ตรง
ไง
หนึ่ง
อ่ะว่าเป็นลูกครึ่งอ่ะอเมริกันอเมริกัน
ตรงครึ่งหนึ่ง
ถูก
ค่ะ
ซึ่งคำทำนายชะตากรรมของโลกในปี 2024 ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างของบาบาวานก้าเนี่ย ทำนายไว้ก่อนที่จะเสียชีวิต7เรื่องฮะ
อืม
7เรื่องคุณลองมาดูซิว่ามันเริ่มใกล้ตัวเราหรือยัง
แต่มีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีนะเ
อืม
ถูก
ดี๋ยวรวมๆกันไป
บาบาวานก้าเนี่ยเขามีนิมิตว่าประธานาธิบดีรัสเซีย วลาดิเมียร์ปูตินเนี่ย
อืม
จะถูกคนจากประเทศเขาเนี่ยลอบสังหารในปีหน้า
ก็คือคนรัสเซียจะลอบสังหาร ปูตินอ๋อ
ถูก แต่วันนี้ ปูตินได้ประกาศแล้วว่าจะลงชิงชัยประธานาธิบดีอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
อีกสมัยหนึ่ง
ค่ะ
ถูกต้อง อันนี้เขาบอกลองดูดีๆนะฮะว่าปูตินจะเกิดอะไรขึ้น จะมีคนในประเทศเนี่ยลอบสังหารเขาในปีหน้า
ครับ
เรื่องที่สอง เกิดการโจมตีของผู้ก่อการร้ายซึ่งจะเพิ่มขึ้นในยุโรป
โอ้
โดยบาบาวานก้าเนี่ยเขาทำนายว่าจะมีการโจมตีกันด้วยอาวุธทำลายล้าง
อืม
อืม
ประเทศใหญ่จะทำการทดสอบหรือโจมตีอาวุธชีวภาพในปีหน้าผู้ก่อการร้ายจะทำการโจมตีในยุโรป
ครับ
อืม
เราเห็นไหมฮะ
อืม
การเดินทาง
ค่ะ
ของเกาหลี
อืม
อืม
เหนือ
อืมเกาหลีเหนือ
ไปเจอประเทศจีน
ครับ
อืม
เกาหลีเหนือ ไป
ไปรัสเซีย
ส่วนใหญ่คุยเรื่องอะไรฮะ
อืมรัสเซีย ก็เรื่อง
ไอ้นี่
นิวเคลียร์ทั้งหมดเลย
อืมใช่
นิวเคลียร์นิวเคลียร์
แม้กระทั่งล่าสุดเนี่ยมาประชุมที่จีนอ่ะ
เออ
อืม
เห็นไหมฮะคลิปที่เขาแชร์กันอ่ะ เวลาปูตินเดินอ่ะด้านหลังกระเป๋าสองใบนั้นอ่ะ
อืม
นั่นคือปุ่มกดนิวเคลียร์ฮะ
คือกระ ปุ่มกดนิวเคลียร์นะ
ปุ่มกดนิวเคลียร์เลยพร้อมตลอดเวลา
อืม
เข้าใจป่ะ
อืมแต่จริงไม่จริงไม่รู้นะเ
เวลาปูติน
แต่เขาว่ากัน
ขาคาดเดากันว่าอืม
เขาคาดเดาว่าปุ่มกดนิวเคลียร์
อืม
อยู่ใกล้ๆปูตินตลอดเวลานะ
แต่อาจจะเป็นกระเป๋าเอกสารก็ได้
ครับผม
เหรอ
ไม่รู้
เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาก็พูดอีกว่าอีกเรื่องหนึ่ง จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกในปีหน้า
ค่ะ
ครับ
เธอเน้นนะฮะถึงปัจจัยหลายประการเช่นการเพิ่มขึ้นของระดับหนี้
ก็จริงตอนนี้นี่ก็เยอะทั้งโลก
ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เพิ่ม
ก็
อืม
มากขึ้น
อืม
แล้วก็อำนาจทางเศรษฐกิจที่เปลี่ยนจากตะวันตกไปเป็นตะวันออกก็
อืม
อืม
คือง่ายๆเขารู้ไหมว่าเมื่อก่อนอำนาจเศรษฐกิจบนโลกใบนี้จะขึ้นอยู่กับสหรัฐอเมริกาถูกต้องไหมฮะ
ถูกอันดับหนึ่งของ
ค่ะใช่ค่ะ
ณตอนนี้อำนาจเศรษฐกิจกำลังจะเปลี่ยนจากสหรัฐอเมริกาไปที่จีน
โลกอยู่แล้ว
จีน
อืม
ค่ะ
เขาดูมาก่อนนะฮะ
ครับ
นั่นคือการเปลี่ยนแปลง
อืม
อืม
ขณะเดียวกันสิ่งหนึ่งที่บาบาวานก้าเขาได้เตือนเอาไว้
อืม
คือเหตุการณ์ที่สภาพอากาศที่น่าสะพรึงกลัวและภัยพิบัติทางธรรมชาติตามคำทำนายเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงวงโคจร
อืม
ซึ่งเกิดขึ้นเป็นระยะเวลานานแต่หากสิ่งนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆเช่นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
อืม
วันนี้ทั่วโลกกำลังเจออะไรฮะ PM
ใช
อื่ม
2.5 โลกร้อนเจอกันหมดแล้วนี่ฮะ
โลกร้อน
ขนาดเดียวกันบาบาวังก้าบอกระดับรังสีที่จะเพิ่มขึ้น
อืม
จะเกิดขึ้นมากมายเลย
ก็แกนโลกขยับนิดนึงมันก็ส่งผลหมดอ่ะ
ค่ะ
ไปหมดเลย
ใช่
อืม
ใช่
แล้วปีนี้ เราบอกว่าเราจะได้เจอหน้าร้อนที่ยาวนานว่าเป็นยังไง
อืม
ครับ
หน้าแล้งจะเป็นยังไงปีหน้าเนี่ยแหละ
อืม
เขาบอกอีกสิ่งหนึ่งบาบาวันก้าบอกจะมีการโจมตีทางไซเบอร์เพิ่มมากขึ้น เนื่องจากแฮกเกอร์ชั้นสูงเนี่ยจะตรวจสอบโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญโดยตรงเช่น โครงข่ายไฟฟ้า
ค่ะ
ครับ
โรงบำบัดน้ำเธอคาดการณ์ว่ามันจะนำไปสู่ภัยคุกคามความมั่นคงทางธรรมชาติเลยฮะ
อืม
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 อันนี้คือเรื่องที่น่าจะเกิดขึ้นและมีความเป็นไปได้ด้วยนะ
ครับเราก็เริ่มเห็นทรายบางอย่างแล้วนะว่ามีโอกาสเป็นไปได้อะ
อืม ใช่
ขณะเดียวกันเขาบอกวงการแพทย์ของเราเนี่ยทางการแพทย์เนี่ย
ครับ
เขาดูไว้เลยว่าในปีหน้าเนี่ยมีข่าวดีในด้านการแพทย์จะมีการรักษาโรคที่ยังรักษาไม่หายขาดสำเร็จอย่างเช่นอัลไซเมอร์
อ๋อโอ
อืม้ อ่ะ
โรคอัลไซเมอร์
เป็นข่าวดีเลยนะ
ถ้าหายได้ก็ดีนะ
ถูกต้อง
ใช่ไหม
เออ
และ ทุกวันนี้บอกแล้วไงคนตาย10คน8คนเป็นมะเร็งตายหมด
ใช่ใช่
ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
เขาบอกว่าตั้งแต่ปีหน้าจะมีการคิดค้นวิธีการรักษามะเร็งที่หายขาดได้
โอ้นี่เป็นข่าวดีมากๆเลย
ในปี 2567
มันดีแดงของเราหรือเปล่า
อืม
ก็ไม่รู้
เอออาจจะเป็นของเราก็ได้นะ
อืม
บางทีน็อตก็ลอกสวยเหมือนกันมณีแดง
อืม
อ้าวเฮ้ยถ้ามันได้
ของเรานะ ทั่วโลก
โลกเราไอ้ประเทศเราก็จะเจริญ
อ๋อใช่
อ๋อที่เขากำลังวิจัยกันอยู่
ไง ใช
ของปต่ท.
ไง
เป็นไป
วิจัยอยู่
เออ
ได้นะ
ไงมณีแดงไง
ใช่มณีแดงอ่ะ
เออ
นะฮะ
ความ
เออ
เขา
เจริญก็จะมาเอเชียจริงๆมาบ้านเรา
บอกว่ามณีแดงเนี่ยสมมติเอาให้ถูกแต่ยังไม่รู้ยังไม่มีผลการวิจัยนะยังไม่ได้ลอง
เออ ใช่ใช่
เออ
สามารถลดอายุไปได้20 ปีนะ
อุ้ยอยากได้เลยนะเธอ
เออเห็นไหมต้องรีบให้สำเร็จ
ถ้าลดอายุได้เนี่ยเออ
ฮะแต่ฉันว่าสเต็มเซลล์น่าจะเสร็จก่อนมณี
เออ
ใช่ใช่
แดง
สเต็มเซลล์ก็ใช้กันมานานแล้วแต่มณี
ใช่
ฮะ
เออ
แดงมันแบบนวัตกรรมใหม่เลย
ก็ได้ยินมานานแล้วใช่ไหมเราไปกดดู
แต่นี่ว่าอีกนานน่ะกว่าจะสำเร็จ
ใช่
ถูก
น่ะ
เฮ้ยแพทย์ไทยเก่งเราต้องให้กำลังใจ
ต้องป่ะ หรอ
โอ้ย
อ๋อ
<laughs> อย่าถอนหายใจสิให้กำลังใจกันเอง
น็ อตสู้ๆต่อไปนะน็อต นะฮะในขณะเดียวกันมีการปฏิวัติทางเทคโนโลยี
<laughs> ครับ
ค่ะ
เขาบอกจะมีความก้าวหน้าครั้งใหญ่ในการคำนวณควอนตัม
อืม
แล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้เร็วขึ้นอัน
อืม
ค่ะ
นี้
AI อย่างนี้เหรอ
AI ก็คือคอมพิวเตอร์แบบเดิม
เออ
ก็
เออ
หาก
จริงนะก็เริ่มมาแล้วนะ
ทุกวันนี้มันเร็วมากเลยนะ
เออ
สิ่งทุกวันนี้ ในเกิดขึ้นในปีหน้าคือ AI จะถูกเร่งให้เร็วขึ้น
เคยใช้ไหม AI อ่ะถามอะไรตอบได้ทุกอย่าง
ก็ทุกวันนี้ ก็คือเอาง่ายๆ
ให้เจนรูปให้เจนอะไรได้หมดเลยวิดีโอได้หมดเลย
ใช่ทำได้ทำได้หมดเลย
ทำได้หมดเลยอ่ะ
ไม่ต้องทุกวันนี้ AI โคลนนิ่งเป็นชั้นได้เลย
เออใช่
ใช่ใช่ทำได้หมดเลย
คือในอนาคตอ่ะฉันสมมติฉันป่วยเงี้ยสมมติโคลนนิ่งเป็นตัวฉันแล้วก็ยืนอยู่ตรงนี้ได้เลย
มีละครไทยทำแล้วเดี๋ยวบอกให้เรื่องอะไร
จริงป่ะ
จริงเหรอ
จริงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
โอ้เหรอ
หลังเบรกเออ
เออ
เออ
แชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี